เอา มึงขึ้นมานั่งก้อนกูนี่ เอากินจักแก้วก่อน โอ้ มันมาตรทางอะไรอีกมันมึงเป็นมือปืนกูมึงลุกขึ้น
แม่นอยู่
เออมาพี่มึงอยู่ไฟซ้ายไฟขวานี่เออ โอ้กูคือมีชีวิตนี่สั่งโสภาเหลือเกิน มีความสุข มึงเนี่ยมันยังอยู่มัน เฮ้ กินน้ำโคก อุ้ย
เอ้าตะเยี่ยม
เอ้า
ตะเยี่ยม ไหนบอกจะมาหมักไอ้หมูอบโอ่งให้กิน
โอ้ยมาแกงไหน
อืม
พ่อแบบสบายแล้วลูกเอากินโอ้
สบายอะไรไหนบอกจะหมักให้กินอยู่สบายอะไร
มันมีเด็กทำให้แล้ว
เด็กนะ
โอ้ยเด็ก เด็กที่ไหนก็ได้มันไม่นี่หรอกโอ้ย
ที่ไหนวะ นี่เด็กที่ไหนวะ
เด็กเยอะแยะ ไม่ว่าแต่แม่นุชอะไรก็
เหรอ
ว่าพ่อไม่ได้หรอก
อีกแล้วเหรอ
พอเป็นคนที่แบบสร้างก้าวนะโอ้สร้างเท่านะ
สร้างเท้านะ
อืมมันต้องก้าวได้
อือฮึ
เมียนี่มันขึ้นอยู่ที่ การเว้าการจาเฮา เออเฮาก็บอกว่ามึงจังสั่นมึงจังสี่เออแม่ ไปหมักหมูนะเออกระเทียมนะเออ
เหรอ จริงเหรอ
แน่นอน
โอ้เพิ่งรู้เนี่ย
อุ้ย มันยังอีบัน โอ้ย อุ้ย
ด่าเด้อปนุษเห็น
มาด่าที่ล่ะพ่อพยานเนี่ยเนี่ยนุดกับนุดเถอะ มา มาเจอไอ้ดอนหลังขั้วร่องเมืองดอ
แม่นอยู่ติ
สี่นะฮะ
แม่นอยู่ติ
บ่ได้ย่าน บ่ได้ย่านป๋าบ่เคยย่านผู้ใด ป๋าสุดยอด
อีกครั้งที่แล้วอีกครั้ง
สมมุติคันปนุษมานี่เด้
ฮะ
คันมายืนอยู่นี่เด้
มาลองเมือง
เดี๋ยวจำได้ไหมอีกครั้งที่แล้วก็เป็นแบบนั้นอ่ะแบบเป็นแบบนั้นอ่ะ
โอ้ยตอนนั้นเราไม่ได้ตั้งท่า
เอาเหรอ
เออเราไม่ได้ตั้งเออมันมาเลย
ตั้งท่ารอใช่ไหม มาเลยใช่ไหม
ไม่ได้กลัวเออพ่อเยี่ยมไม่เคยกลัวใครสบายโลกนี่ช่างโซภาเหลือเกิน
อืม อืมโสภามากไหม
แม่นอยู่ติ
เมียน
แม่นอยู่บ่
อ๋อ
โอ้ยบ่เคยย่านไผเลยเนี่ย
ให้เจ้าเว้าดีๆเด้อ
ไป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 
บ่ได้ย่านแล้ว
บอกไม่เด้อ
ไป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 
ไปหมักหมู ไปหมักหมู หมูน่ะหมักกระเทียมน่ะตำยัง
ตามหยัง
ตำยังละแป้สูตรผู้ใดมาใส่อีก
ฮะ
แป้สูตรไผมาใส่
อัน
พ่อเยี่ยม
ครับ
พ่อบอกว่ามาเอาสูตรขึ้น นั่นไปลักสูตรพออมาตีนี่
สูตรขึ้น เพิ่นนั่นใส่ให้
เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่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 ป้ายป้ายก็ยังมาให้ได้แกะเลยป้ายนี่
อันอันเขาเขาส่งมาตะลานเลย
เขาส่งมาคือหลักของเขามาใส่
เพิ่นใส่พอไปเอาเพิ่นว่าฝาก
อัน บอกให้ไปหมักหมูหมักหมู
เพิ่นฝาก เพิ่นฝากเพิ่นฝากพ่อเพิ่นฝากพ่อ
หมักก็หูแล้ว อันกระเทียมกับบ้านได้ตำมันสิได้กินบ่มื้อนี้
เพิ่นเพิ่นฝากพ่อ
กะเฝ้าไปทำแม่
เพิ่นฝากพ่อเอาล่ะเอาไปพ่อเนี่ยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหนบอกสั่งได้เด็กทำให้แล้วไง
อย่าว่ามามาตามช่วยกันช่วย
อ้าว อ้าวอะไรวะ
อันนั้นบอกว่าบ่อยาก
ครับบานมีกระเทียม เอากระเทียมลงไปกับพริกไทย กระเทียมพริกไทยหากผักชี หากผักชีแล้วก็ตำ ครับได้เรียบร้อยแล้ว เอา
เดี๋ยวแม่เอาให้ก็ได้
เอานี่ใส่แม่ เอาใส่อ่า นี่ครับที่ตำเรียบร้อยแล้วเนาะ ตำเรียบร้อยแล้วแล้วพอเยี่ยมก็ มัก มักทิ้งไว้จัก หน่อยแล้วก็มีรสดีไหมเอามา
ใส่เลยพอ
เอารสดีมา
ถอยเอามือออกก่อน
อ่ารสดีใส่มือเนาะครับเนาะมือสะอาดด้วยดอก อ่าเฮ็ดกินกับลูกกับหลาน
ใส่ใส่น้ำปลาแทน
ใส่น้ำ อ่าใส่น้ำปลาแทนเนาะครับเนาะ
มันจังบ่ดำ
อ่า เนื้อหมูจังบ่ดำ แล้วก็ซอสหอย
ซอสหอย
วิธีหมักเนาะครับเนี่ย หมักซี่โครงหมูใส่อ่า แล้วก็มา ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วดำนิดหน่อยค่ะ
ซีอิ๊วดำ
หมักเลยพอ
เกลือมาให้แล้วนะ
แล้วก็มีเกลือหน่อยนึง ครับผม คนให้เข้ากันนะครับเนาะ คนให้เข้ากันแม่เอาเกลือมาใส่หน่อยนึงแม่ หมักให้เข้ากัน นี่ครับผม เกลือ พอเยี่ยมกับมาร์ก ให้รูปให้มันเข้ากันเลย
ซี่โครงอบโอ่งแม่นบ่พ่อ
แม่นซี่โครงอบโอ่งครับผมเดี๋ยวพอเยี่ยมกับมักไว้เนาะครับมักไว้จัก ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีเราก็จังได้ไอ ไปอบเนาะครับเนาะ ครับผมต่อไปก็เอาหมูเนาะครับ มักมักได้ทีเรียบร้อยแล้วเอาหมูมาใส่โอ่ง
เอาก็บ่เอาเตาลงก่อน
บ่เอานี่ก่อน
เอาหมูลงก่อนบ่
เออ
เอาตาลงก่อนดีกว่า
ไม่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 ต้องเตาเดี๋ยวเราเพราะว่ามันเตา
มันจะใส่ยากไหม
เออมันก็ยาก นี่นี่แม่นี่ นี่ครับผมปล่อย
พอเอาเตามา
ปล่อยเลยแม่ปล่อยก่อนเออ นี่ครับผม แต่ตอนบานเขาเอาเตา เตาเนาะครับเนาะ เตาค่อยๆลง ค่อยๆลงไป นี่ครับผมนี่วิธีอบ
เอาไปฝั่งนู้นอีก
ฝามันอยู่ฝั่งไหน
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นเอาเถอะไปเลย
อ๋อนี่
มันเปื้อนได้นะ
นี่ครับผม
เออ
โอ้มันหอนมันหอนเดี๋ยวพ่อเดี๋ยว เออ
ดันไว้เออนั่นแหละ
เออโอเคครับนี่ ตอบ เรียบร้อยแล้วครับนี่บานเขาก็ล่อจังหวะ คือฝา ฝาปิด หม้อเพิ่นไว้
ประมาณเท่าไหร่ชั่วโมงหนึ่งบ่พอ
ประมาณจักยี่สิบนาทีเขาก็เปิดเมืองอีกอ่าโอเคครับผม ครับผม มันถึงเวลาแล้วนะครับเนาะชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอ่าเอาแม่มาเปิดมึงแม่เปิดฝาเดี๋ยวพ่อจับนี่ไว้ครับมึง ชั่วโมงครึ่งแล้วครับผมโอ้โหไฟลุกไฟลุกไฟลุกนี่ครับผม สุดยอดเลยครับมึงครับเออวางไว้แม่วางไว้
ไม่ไม่ไม่
เรียบร้อยแล้วครับผม ครับเออ มึงครับ มึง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 เออเปื่อยอุ้ยห่อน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 
นกขึ้นคนละข้าง
นี่ครับผม
ข้างนั้นใหม่บ่พอ
สวยงามเลยครับผม เออ
อืมอุ้ยตัวนี้งามงามกว่าหมู
สวยสวยงามครับ เออ
น่ากินจังเลย
ครับหมูอบโอ่งซี่โครงหมูอบโอ่งนะครับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกลับไปเมืองเด็กหน่อยกินไรเฮาเรียบร้อย เป็นได้กินไหมบุญเติม
โอ้เป็นแต่แสบคักนะ
อ่าเป็นตาแสบครับผม อ้าวมาแล้ว สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน channel ครับผม
Chanel
เอาแนะนำตัวโลกจากคนใหญ่เลย
สวัสดีครับว่าช็อกโกแลตครับ
สวัสดีครับสัมมาครับ
สวัสดีจ้าหนูคุณจ้า
สวัสดีครับยิงกระดานหลังเมนครับ
สวัสดีค่ะแม่นุชค่ะ
เอาดิ
สวัสดีครับพ่อเยี่ยมไอดอลหลังครัวคนเก่า
อ้าวเหรอ
คนหล่อๆเหมือนเดิม
สวัสดีครับผมมาเติมหน่อยที่นี่ที่ที่อื่นครับ
ที่นี่นะ
ที่อื่นที่อื่น
ใครไปใครไปแกล้งน้อง
เอ่อ
ฮะ
ใครไปแกล้งน้อง
ไอ้วาไง
พี่บุญเติมมันแหละ
เอาเหรอขอแกล้งบอกลืมไปแล้ว ลืมไปแล้วแหละ
หิวไปลูก
มามาครับสุผู้สุคนบ่ทางไกลทางไกลบ่ว่าแต่อยู่ต่างประเทศหรือในประเทศมากิน
อย่ามาตรั่ว
ไอ้ซี่โครงหมูกับตำบักหุ่งน้ำกันเด้อครับเด้อ
มาเด้อค่ะพี่น้อง
มามามาผู้สาวโรงงานพ่อบ้านแม่บ้านผู้บ่าวโรงงานหมู่นั่นนะครับมากินน้ำกันเด้อมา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 
จัดเลยจัดเลย
เอาเหล็กๆลุย
พี่น้องทางลาวเฮาจัดเลยลูกจัดเลย
แซ่บ
ข้าวเหนียวได้ลูกหน่อย
มาลูกมาเติมเอาข้าวเหนียวไหมลูก
ฮะ
ข้าวเหนียวไหมลูก
เอาลูก
โอ้ thank you หลายครับ
กินหมดนี่ก็
เออกินปั้นนี้อืมฮะ
พาน้องไปเล่นวัดเด้อ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว กำก็แล้วก็มาแปะข้าวเหนียวมันจะไม่ติดมือเขาบอก
อืม
เหรอ
เออ
อืม
จำเข้ามา
กินตำหมกฮุงมั้ยล่ะลูก
อืม สุดยอดครับ
อืม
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 อืม อ
เอ้ย
อืม
ืม กว่าจะได้กิน
อืม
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 ได้ปะ
อยากครับ เอาเลยลูก อืม
อือหือ
แซ่บบ่ว่าไปใส่มานั่น
นะครับ
แข่งกีฬานอกโรงเรียนแม่นบ่ลูก
ครับ
นักกีฬาฟุตบอลใช่ไหมวะโรงเรียน วิ่งเท้วเลย
ไม่ซูโม่
ซูโม่
ไม่ใช่จักรเยอะ
โอ้แซ่บ
อืม
แซ่บปะลูก
ครับ
บอกคนมากินน้ำแน่ลูกบอกคนนะ มาเด้อมา
มาครับมากินน้ำกัน
อืม
อืมสิใช่ไหม
อืม เออเออเฮียตั้ม
จำมา ถึงมาลูกหนึ่ง เอาจานมา
อืมครับ
อืม
กินอะไรลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
อืม
อืม
ตำหูฝีมือแม่รถตรงเลย นะครับตำหู
เอา มือสองมา
อืม
อื้อหือ
เอาเลยลูกกินเลยนะ ผักกะหลายอย่างพุ่น
แซ่บ
แซ่บ
สุดแต่ไหนน่ะว่ามีบางบอกไหม
เดี๋ยวเอาลูกเดี๋ยวเอา
ไม่ได้โม้นะพูดจริง
อืม
อืมไม่เหนียวนุ่มกลางดีเนี่ย
นุ่มไหม
อืม
ครับ
อืม ผ้ามาเห็นคักเลยน้องมันนี่เนาะ
อืม
อืม
เอาไว้
อืม
อืม น่าดูละ
อืม
ใหญ่เกิน
เนอะมีเรียกด้วย ใหญ่เกินแล้วเนื้อน้อย
ใหญ่เกิน
เอางั้นงั้นเข้าไป
อืมครับ
ครับ อืม
อืมอิ่มเลย
มันได้เราแสบๆเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้แซ่บครับผม โอ้ย แขน
อืม
แขนอิ่มแล้ว
เนาะ
อะไรแค้นแค้น
แค้นใคร
แขนแขน
อ๋อแน่น
กินข้าวแขนไงอืม โอ้ยแซ่บครับพี่น้อง มาเด้อครับมา มายังท่านไม่ได้กินน้ำกันเด้อครับ
อืม
เดี๋ยวว่าเห็นไหม
นี่ไง
โอ้ย มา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 กินน้ำกันยังท่านอยู่
โอ้ยแซ่บบ่ หญิง แซ่บ thank you
โอ้ย
อืม
โอ้ยอิ่มแล้ว
ปิดกล่องเขาเนี่ยพ่อ
โอ้ยปิดปิดปิด ครับผมไอ้ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พอเยี่ยมเนาะครับเนาะมื้อนี้อันอบซี่โครงหมูอบโอ่งโอ้เป็นอย่างดีเลยครับแซ่บนุ่มนะครับมันนุ่มครับผมถ้าว่าจาใดที่บ่ดีพอเยี่ยมก็ขอโทษขออภัยครับไปเด็กหน่อยนะครับเนาะครับพร้อมบุญเติมขอโทษขออภัยครับผมเป็นอย่างสูงเลยครับสำหรับมื้อนี้ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน
จ้ะ จ้ะ เป็นอย่างสูง
channel ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
หนึ่งสองสามไอ้ยะ
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
สุดยอด